ป่าลึกยามค่ำคืน เสียงลมพัดยอดไม้ดังคืนเบาๆ แทรกกับเสียงแมลงกลางคืนร้องระงมไม่ขาดสาย แต่ภายใต้เสียงเหล่านั้นยังมีความเงียบที่กดทับลงมา จนเหมือนทุกต้นไม้กำลังจ้องมองอยู่ ท่ามกลางความมืด มีชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนอยู่เพียงลำพัง ร่างสูงผิวก้านแดด ดวงตาคมที่ส่องประกายแข็งก้าว บ่าเขาแบกคันธนูไม้ไผ่เก่าๆ ข้างเอวห้อยปลอกมีดที่ผ่านศึกมานับไม่ถ้วน เขาชื่อว่าไพร พรานหนุ่มผู้สันโดษ อาศัยอยู่กับป่ามานานปี แต่ความสัมพันธ์ของเขากับป่าไม่ได้เกิดจากความรัก หากเกิดจากความแค้น ในคืนที่ยังเป็นเด็ก เขาเคยเห็นแสงไฟจากบ้านที่ถูกเผาวอด เสียงคำรามของสัตว์ร้ายสะท้อนก้องใบหู ภาพแม่ผู้เป็นที่รักถูกกลืนไปในกองเพลิง ตั้งแต่นั้นเขาจึงปักใจเชื่อว่าป่าคือผู้พรากทุกสิ่ง สัตว์ป่าคือศัตรูที่ต้องชำระด้วยชีวิต วันนี้เขาจึงออกเดินลึกเข้ามากว่าเดิม เพราะมีข่าวเล่าถึงศิลาแห่งสายฟ้า วัตถุโบราณที่เชื่อกันว่าสามารถผนึกพลังของสัตว์ร้ายและเวทดำได้ สำหรับไพศิลาอาจเป็นทั้งคำตอบและอาวุธที่จะทำให้เขาได้แก้แค้นต่อป่า ที่เขาเชื่อว่าเคยทรยศต่อครอบครัวของตน เสียงลมกลางคืนกลายเป็นเสียงกรีดร้องและเสียงเพลิงลุกโชน ภาพย้อนกลับไปในอดีต คืนที่หมู่บ้านเล็กๆริมป่าถูกเผาไหม้ เปลวไฟสีส้มแดงลุกโหมกินบ้านทีละหลัง ไม้แห้งแตกดังเปี้ยเปี้ยเหมือนเสียงร้องของผู้คนที่ถูกกลืนหาย ควันดำหนาทึบปกคลุมท้องฟ้า ท่ามกลางความโกลาหล เด็กชายตัวเล็กๆวิ่งฝ่าควันออกมา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา และนั่นคือภัยในวัยเยาว์ แม่ แม่อยู่ไหน เด็กชายภัยร้องเรียก เสียงคำรามต่ำสะท้อนจากแนวป่า เงามืดมหึมาพุ่งผ่านเปลวไฟ แววตาสัตว์ร้ายส่องสว่างราวกับเปลวเพลิง ผู้คนกรีดร้อง ก่อนจะถูกซัดล้มลงในความมืด ภัยยืนชะงัก น้ำตาไหลอาบแก้ม ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น เงาสัตว์ร้ายกับไฟที่กลืนบ้าน และเสียงร้องของแม่ที่ขาดหายไป ตั้งแต่นั้นภัยก็ปักใจเชื่อว่า สัตว์ป่าคือผู้พรากครอบครัว และความแค้นนี้ได้ฝังลึกในหัวใจเขา กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาเดินลึกเข้าสู่ป่ามากขึ้นทุกวัน รุ่งสางวันใหม่ ป่าที่เงียบมืดค่อยๆถูกแทนด้วยแสงสีทองที่ลอดผ่านเรือนยอดไม้ หมอกบางคอเคลียพื้นดิน เสียงนกยามเช้าขับขานดังขึ้นประสานกัน ไปนั่งอยู่ข้างกองก้อนหินใหญ่ ที่แผนที่เก่าแก่ที่ขอบเริ่มขาดลุ่ย เส้นทางลึกลับถูกขีดเขียนไว้ด้วยหมึกดำจางๆ และสัญลักษณ์โบราณที่แทบไม่มีใครอ่านออก แผนที่นี้ไม่ใช่สิ่งที่ไพหามาเอง แต่มอบให้โดยบุคคลที่เขาเคยเคารพที่สุด อาจารย์ ชายผู้ฝึกสอนให้เขารู้จักล่าสัตว์ รู้จักเวท และรู้จักศรัทธาในสายฟ้า จงเชื่อในสายฟ้ามิใช่หัวใจ ศิลาแห่งสายฟ้า หากข้าหามาได้ บางทีความผิดเก่าที่ฝังในใจอาจถูกชำระ ไพบ่นพึมพำกับตัวเอง เขามองไปยังแนวป่าลึกที่ทอดยาวสุดสายตา ความมืดสลัวของเช้าวันใหม่ราวกับกำลังเชื้อเชิญให้ก้าวเข้าไป และด้วยความเชื่อว่าศิลาแห่งสายฟ้านี้อาจเป็นครั้งคำตอบและอาวุธ ไพจึงก้าวเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตราย เส้นทางที่จะพาเขาไปพบทั้งมิตรภาพใหม่และความลับที่พร้อมจะหักหลังหัวใจเขาอีกครั้ง สายลมเช้าแผ่วเบาพัดยอดไม้ เสียงนกนานาชนิดขับขานคอเคลีย ไพย่ำเท้าลึกเข้าสู่เส้นทางในป่า ดวงตาจับจ้องแผนที่เก่าในมือ ก้าวเดินของเขาหนักแน่น แต่บรรยากาศรอบตัวกลับกดทับจนรู้สึกได้ ทันใดนั้น เสียงกระพือปีกดังมาจากเหนือหัว นกฮูกขนสีน้ำตาลเข้ม ดวงตากลมโตเป็นประกาย วนล่อนลงมาตรงหน้าพอดี เออ นายมั่นใจจริงๆเหรอว่าเดินถูกทาง ฉันบินวนดูตั้งหลายรอบแล้วนะ เห็นแต่ต้นไม้กับโคลนไม่มีอะไรสักอย่าง ที่ดูจะเป็นศิลาของนายเลย ไพหยุดก้าวชะงักมองนิลด้วยสายตาคมกริบ เขาไม่ได้ตอบโต้ทันที ราวกับชั่งใจว่าจะตอบอย่างไร เจ้ามีตาสองดวงกับปีกหนึ่งคู่ แต่ข้ามีแผนที่ หากจะหาศิลา ต้องพึ่งมันไม่ใช่บินมั่วๆ ไพเสียงนิ่ง นิลหัวเราะเบาๆพลางกระพือปีกเหมือนแกล้ง แล้วถ้าแผนที่โกหกล่ะ นายจะทำยังไง หรือจะถามป่าให้มันตอบเอง สายลมเช้าแรงขึ้นเล็กน้อย กิ่งไม้ไหวดังกรอบแกรบ เหมือนจะขัดจังหวะการโต้เถียงของทั้งคู่ แม้จะกวนประสาทเพียงใด แต่นิลก็เป็นสหายเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ข้างไพมาตลอด และในเส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตราย เสียงขี้เล่นนี้อาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจของไพยังอุ่นอยู่ ป่ายามสายยังคงชื้นด้วยหมอกและกลิ่นดินชุ่ม ไพกับนิลยังคงโต้เถียงกันเรื่องเส้นทางที่ควรไป เสียงของทั้งคู่ผสมกับเสียงนกแผ่วๆและลมพัดยอดไม้ จู่ๆความเงียบกดทับลงมา พุ่มไม้ใหญ่เบื้องหน้าสั่นสะเทือนอย่างผิดปกติ กิ่งไม้หักดังกรอบแกบ จากนั้นเงามืดก็โผล่มา มีร่างหญิงสาววิ่งพรวดออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เส้นผมยาวยุ่งเหยิง เสื้อผ้าขาดวิ่น และคราบดินโคลนเปื้อนตามแขนเขา ช่วยด้วย ได้โปรด ใครก็ได้ เสียงผู้หญิงหอบเสียงสั่น เธอสะดุดกิ่งไม้ เกือบล้มลง แสงอาทิตย์สะท้อนวับจากล็อกเก็ตเงินเล็กที่ห้อยอยู่บนคอ สิ่งนั้นส่องประกายโดดเด่นเกินกว่าจะเป็นของคนธรรมดาในป่า ไพชะงัก สายตาคมกริบหรี่ลง หัวใจของเขาสับสน นี่คือหญิงสาวที่หนีตายจริงๆ หรือเพียงเหยื่อล่อ กลางป่าลึกเช่นนี้ ไม่มีใครควรโผล่มาง่ายๆ แต่แววตาเธอมันไม่โกหก ไพคิดในใจ เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นขณะตัดสินใจ แล้วในเสี้ยววินาที เขาก็ทำสิ่งที่รวดเร็วกว่าความคิด มอบ ไพตะคอก เขาคว้าแขนเธอ กระชากลงนอนกับพื้น ใบไม้ปลิวกระจายตามแรง ก่อนเงาดำขนาดใหญ่จะเคลื่อนผ่านหลังพุ่มไม้เงียบงัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โชคชะตาของไพกับขวัญพัวพันกันอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ ป่าลึกเงียบกริบผิดปกติ ราวกับทุกสิ่งหยุดหายใจ แมลงที่เคยร้องระงมก็เงียบหาย ลมพัดพาเพียงกลิ่นไหม้ขมๆคุ้งเข้ามา เมื่อกี้มีบางอย่างตามเรามาแน่ๆ ฉันได้ยินเสียง ขวัญกังวลบวกหอบ เสียงป่ามันชอบหลอกหูคนอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ฉันก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน นินพยายามทำกวนแต่เสียงสั่นเล็กน้อย เงียบก่อน ป่าไม่มีวันนิ่งโดยไร้เหตุผล ไพสายตาคมมองรอบตัว ทันใดนั้นกลิ่นควันก็แรงขึ้น ราวกับควันไฟที่ผสมกับกลิ่นเนื้อเน่า ใบไม้ไหวโอนเอ็น ฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามาใกล้ เงามหึมาค่อยๆปรากฏจากความมืด ดวงตาสีแดงก่ำลุกโชนเหมือนไฟ ขนดำหยาบกระด้างปกคลุมร่างผอมยาวที่ผิดธรรมชาติ กรงเล็บยาวแหลมลากไปกับพื้นดิน เกิดเสียงเสียดหูยาวยืด สัตว์ร้าย แต่มันไม่ใช่ของจริง นี่มันถูกเวทบังคับ ไพรกัดฟัน อย่า อย่าเข้ามาใกล้มันนะ ขวัญเสียงสั่น เงาร้าย คำรามก้องก้าวเข้ามาช้าๆ แต่ทรงพลัง บรรยากาศรอบข้างกดดัน จนเหมือนอากาศหายไปจากป่า สิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้าไม่ใช่สัตว์ที่ธรรมดาสร้างมา แต่มันคือเงาแห่งเวทดำที่ถูกบังคับให้ล่า แต่ครั้งนี้เหยื่อก็คือพวกเขา เงาสัตว์ร้ายคำรามก้อง ปากอ้ากว้างเผยเขี้ยวคมยาว มันพุ่งเข้าหาภัยด้วยแรงมหาศาล ใบไม้ปลิวว่อนตามแรงกระแทก ภัยยกมีดขึ้นรับ สายตาแข็งกร้าวแม้ร่างกายสั่นด้วยแรงกดดัน คมมีดเฉือนอากาศ แต่แรงของสัตว์ร้ายกลับมหาศาลเกินคาด ทุกจังหวะปะทะทำให้เขาแขนขาสั่นสะท้าน มาก็มาเถอะ ข้าจะไม่ถอย ภัยกัดฟัน สัตว์ร้ายสะบัดกรงเล็บใส่ ภัยเกือบเสียหลักถอยหลัง เสียงคำรามสะท้อนก้องในอก เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ขวัญกรีดร้องด้วยความกลัว ขณะที่นินบินวนรอบหัวตะโกนเร่งเร้า แต่ทุกสิ่งดูเหมือนจะสิ้นหวัง ทันใดนั้น เสียงก้าวหนักดังขึ้น ชายหนุ่มรูปงามในชุดเรียบง่าย ก้าวออกจากเงาป่า ใบหน้าคมเข้ม ดวงตานิ่งสงบ แต่แฝงแสงบางอย่างที่สะท้อนอำนาจ เขาคือคำรน ร่างกายของเขาค่อยๆเปลี่ยน กล้ามเนื้อบิดขยาย ขนสีน้ำตาลทองผุดขึ้นตามแขนและแผ่นอก เล็บมือยืดยาว กลายเป็นกรงเล็บใหญ่ดุดัน เสียงคำรามดังก้องออกมาจากลำคอ ไม่กี่อึดใจ ชายผู้นั้นกลายเป็นเสือโคร่งมหึมา ลายพาดกรดำชัดบนร่างสง่างาม แววตาสีทองสว่างวาบ ราวกับเปลวไฟที่คุกรุ่นในความมืด เสียงคำรามของคำรนสะท้อนทั้งผืนป่า สัตว์ร้ายที่ถูกเวทควบคุมชะงักไปชั่วขณะ ก่อนที่การต่อสู้ของเสือผู้พิทักษ์และเงาเวทดำจะเริ่มต้นขึ้น ป่าลึกสั่นสะเทือน เมื่อร่างมหึมาของเสือคำรนพุ่งเข้าปะทะกับสัตว์ร้ายที่ถูกเวทควบคุม เสียงกระแทกดังก้องเหมือนฟ้าผ่าลงบนดินใบไม้ปลิวกระจาย กิ่งไม้หักสะท้อนเสียงทั่วทั้งแนวไม้ กรงเล็บของคำรนปะทะกับกรงเล็บของสัตว์ร้าย ประกายไฟแลบวาบจากแรงเสียดสี ราวกับเหล็กปะทะเหล็ก เสียงคำรามปะทะกันก้องสะท้านเหมือนระฆังสงคราม ไพ อย่านิ่งอึ้งอยู่แบบนั้นสิ หาโอกาสช่วยสิ นินร้องเร่ง ไพที่ยังหอบอยู่ กำหมัดแน่น จ้องการต่อสู้ตรงหน้า หัวใจเขาเต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความลังเล แต่สายตาที่เห็นคำรนเสี่ยงชีวิตต่อสู้ อยู่เบื้องหน้าก็ทำให้เขาเริ่มขยับตัวอีกครั้ง ถ้าข้าเป็นเพียงลำพัง ป่านนี้คงกลืนไปแล้ว แต่เขา เสือตัวนี้กลับยืนหยัดเพื่อปกป้อง ไพคิดในใจกัดฟัน เสียงฟาดฟันดังต่อเนื่อง สัตว์ร้ายคำรามอย่างเจ็บปวดเมื่อกรงเล็บเสือฝังลึกลงที่ไหล่ มันโต้กลับด้วยแรงอาฆาตฟาดจนคำลนล้มกลิ้งแต่เสือยักษ์ก็ลุกขึ้นอีกครั้งไม่ลังเล ขวัญยืนตัวสั่น มองภาพตรงหน้าด้วยความหวาดหวั่น ในแววตาเธอมีทั้งความกลัวและความหวังในเวลาเดียวกัน นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของสัตว์กับสัตว์ แต่คือการต่อสู้ของอิสรภาพกับการควบคุม และทุกชีวิตที่อยู่ตรงนี้ต้องเดิมพันไปพร้อมกันเสียงคำรามของสัตว์ร้ายดังขึ้นครั้งสุดท้ายก่อน ร่างมหึมาของมันจะโอนเอ็นไปมาดวงตาสีแดงก่ำค่อยๆมอดดับ แสงเวทมืดสลายหายไปในอากาศร่างบิดเบี้ยวทรุดลงกับพื้นดังสนั่นฝุ่นดินฟุ้งขึ้นปกคลุมทั้งบริเวณ ป่าที่เงียบตึงค่อยๆเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งเสียงแมลงกลางคืนและเสียงลมอ่อนพัดยอดไม้ดังขึ้นแทนที่ความน่ากลัวเมื่อครู่ มัน หายไปแล้วใช่ไหม ขวัญหอบน้ำเสียงยังสั่น คำลนที่ยังอยู่ในร่างเสือยืนหอบหายใจหนักสายตาส่องมองร่างสัตว์ร้ายที่ล้มตาย แล้วหันกลับมามองไพและขวัญด้วยแววตาสงบนิ่ง มันไม่ใช่การตายของสัตว์ธรรมชาติแต่มันคือการปลดปล่อย วิญญาณที่ถูกเวทควบคุมได้กลับคืนสู่ป่าแล้ว คำลน เสียงทุ้มแฝงความหนักแน่น ฝนเริ่มโปรยลงจากยอดไม้หยดน้ำตกกระทบพื้นดิน และใบไม้รอบๆนินกระพือปีกแล้วรีบบินวนเหมือนกำลังมองหาทางออกจากพายุ แถวนี้มีพงหิน ฉันเห็นเมื่อตอนบินผ่านมาไปกันเถอะก่อนฝนจะตกกว่านี้ทุกคนรีบพากันเดินเข้าไปในพงหินใหญ่ ภายในถ้ำมืดเย็นเสียงน้ำหยดจากเพดานดังสะท้อนเบาๆไปทั่วโพรง ไผ่หยิบกิ่งไม้แห้งมาก่อไฟเปลวไฟเล็กๆลุกขึ้นเสียงดังเปี้ยๆให้ความอบอุ่นท่ามกลางความชื้น เปลวไฟส่องให้เห็นเงาของทั้งสี่สะท้อนบนผนังถ้ำบรรยากาศอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย แต่ความตึงเครียดก็ยังคงอยู่ เจ้าหายไปจากหัวค่ำ จริงๆแล้วไปหาใคร ไผ่กดเสียงต่ำจ้องไปที่ขวัญ สมุนไพรค่ะสำหรับทุกคน ขวัญเสียงแผ่วหลบตา นินเอียงคอหัวเราะเบาๆเหมือนจับผิด ฮึแต่ฉันเห็นเงาคนไม่ใช่เห็นเงาต้นไม้เปลวไฟส่องให้เห็นรอยปักครุฑบนชายผ้าของขวัญ ไผ่เอื้อมมือแตะเบาๆ รายละเอียดประณีตจนดูไม่ใช่ของชาวบ้านธรรมดา เจ้าคือใครกันแน่ ไผ่คิดในใจรุ่งอรุณมาเยือน แสงแดดแรกลอดผ่านเรือนยอดไม้ หมอกบางคอเคลียพื้นดิน เสียงนกเช้าเจ้ยแจ้วประสานกับเสียงลมอ่อน ทำให้ป่ากลับมาดูมีชีวิตอีกครั้ง ไผ่ขวัญนินและคำลน เดินออกจากถ้ำก้าวเท้าไปตามทางที่ชื้นแฉะจากฝนเมื่อคืน แสงแดดสะท้อนหยดน้ำตามใบไม้ระยิบระยับเหมือนเพชรน้อยๆเราเดินมาตั้งแต่ฟ้าสางอีกไกลแค่ไหนไพขวัญหอบเล็กน้อยถ้าไม่หยุดก่อนตะวันคล้อยเราจะถึงพิกัดบนแผนที่ไพเสียงมั่นคงแต่แฝงความเหนื่อยถ้าไม่หยุดฉันนี่แหละจะร่วงก่อนปีกนกยังเหนื่อยเลยนะนินบ่นเสียงอ่อนคำลนเดินตามอยู่ข้างหลังก้าวเท้าหนักๆช้าแต่มั่นคงสายตาเขากวาดไปรอบๆเหมือนคอยระวังภัยพักเถิดป่าไม้ไม่เลี่ยงลัดเราแต่สิ่งที่รออยู่ไม่ปล่อยให้เราพักนานนักคำลนทำเสียงทุ้มนิ่งทุกอย่างเงียบลงอย่างผิดปกติเสียงนกที่ร้องขับขานเมื่อครู่หยุดหายไปทันทีราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกดปุ่มปิดกลิ่นควันขมไหม้แผ่วๆลอยมากับลมพื้นดินเริ่มสั่นเบาๆจากใต้ฝ่าเท้าในพริบตาเดียวพื้นใต้กลุ่มไผ่ยุบลงกรงเหล็กมหึมาดีดขึ้นมาปิดกั้นทุกด้านเงาเวทดำหมุนโอบรอบๆราวกับกรงขังที่มองไม่เห็นเสียงหัวเราะเยาะหยาบกระด้างดังมาจากรอบป่าฮ่าฮ่าฮ่าติดกับแล้วโจรหัวหน้าตะโกนสะใจทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วไปพลังเวทกดทับอากาศจนหายใจแทบไม่ออกและนี่คือจุดที่ความลับซ่อนเร้นของขวัญไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไปกงเวทหมุนวนเสียงโซ่ลึกลับกระชากอากาศดังแว่วรอบทิศโจรที่ล้อมอยู่หัวเราะสะใจราวกับรู้ความจริงมาก่อนแล้วไพยกแขนบังขวัญเอียงตัวมองหาทางออกแต่ไม่พบแม้แต่ทางเดียวนินบินวนอยู่เหนือหัวเสียงแหลมของมันแทรกความกดดันชิดกันไว้อย่าแยกตัวไพตะโกนฉันพรางตาได้ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะรีบคิดสินินรีบเร่งไพหันมามองขวัญสายตาคมกริบเต็มไปด้วยคำถามหญิงสาวนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะยกมือขึ้นจับล็อกเก็ตเงินที่คอแน่นแววตาสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ชัดเจนพอเธอฉันจะไม่ปิดบังอีกแล้วฉันคือผู้สืบสายเลือดเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์ที่ถูกทรยศศิลาเป็นของข้าและข้าจะเอามันคืนขวัญเสียงสั่นแต่หนักแน่นคำพูดนั้นทำเอาทุกคนตะลึงเสียงโจรรอบๆฮือฮาเหมือนตอกย้ำความจริง เจ้าหลอกข้ามาตลอดงั้นหรือ ไพอึ้งเจ็บในใจ ความเงียบปกคลุมชั่วขณะ มีเพียงเสียงลมพัดแรงผ่านแนวไม้ บรรยากาศกดทับราวกับทุกสิ่งที่กำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ และในห้วงวินาทีนั้นเอง เสียงที่คุ้นเคยยิ่งกว่าลมหายใจของตัวเองก็ดังขึ้นจากเงามืดป่าทึบสั่นสะเทือนเบาๆ ลมหมุนวนพัดใบไม้ปลิวว่อน เงาดำก่อตัวเป็นเกลียวควันหนาทึบ โอบล้อมทุกคนไว้ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น นุ่ม ทรงพลัง แต่เย็นชาเกินกว่าจะเป็นมิตร ไพ เจ้าทำได้ดีแล้ว ทุกก้าวที่เจ้าก้าว ล้วนพาข้ามาถึงที่นี่ จากม่านควัน ด้านหน้าปรากฏร่างสูงใหญ่ของชายชรา ชุดคลุมยาวเก่าแก่ปักลายอาคมสีหม่น สายตานิ่งสงบ แต่ลึกไปซ่อนความเย็นเฉียบที่ทำให้สันหลังไพเย็นวาบ ไพเบิกตากว้าง ไม่อาจเชื่อสิ่งที่เห็น นี่คือบุคคลที่เขาเคยเคารพที่สุด ชายผู้สอนให้เขาล่าสัตว์ รู้จักเวท และเคยปกป้องเขาในวัยเด็ก ท่าน ท่านอาจารย์ ไพเสียงสั่น เจือโกรธ ใช่ และเจ้าก็ทำได้ดังที่ข้าสอน จงเชื่อในสายฟ้า มิใช่หัวใจ เจ้าจำได้หรือไม่ สายลมแรงพัดใส่ จนกิ่งไม้หักสะบั้น เสียงโซ่เวทเริ่มกระชากจากพื้น คล้ายจะพันธนาการอีกครั้ง แต่ในถ้อยคำที่คุ้นเคยนั้น ไพสัมผัสได้ถึงความจริงอันโหดร้าย ไม่ใช่อาจารย์ผู้เคยเป็นเสาหลัก หากแต่คือชายผู้ใช้เขาเป็นเพียงหมากในกระดาน เสียงโซ่เวทดีดขึ้นจากพื้น กรีดอากาศดังก้อง เส้นสีดำพุ่งรัดแขนและขา ไพแน่นจนแทบขยับไม่ได้ ไพดิ้น แต่ยิ่งดิ้นโซ่ก็ยิ่งบีบรัดแน่น เสียงหัวเราะเย็นของอาจารย์สะท้อนในบรรยากาศเงียบงัน เจ้าคือกุญแจ เพียงเพราะเจ้าถือศิลาได้ โลกทั้งผืนก็พร้อมจะสยบข้า อย่าต่อต้านเลยไพ จงยอมรับโชคชะตาที่แท้จริงของเจ้า คำรนคำรามต่ำในลำคอ แต่เมื่อพยายามก้าวเข้าใกล้วงเวทดำก็ผุดขึ้นบนพื้น ขัดขวางไม่ให้เข้าไปช่วย ไพ อย่ายอมแพ้ ขวัญร้องเสียงสั่น นินบินวนรอบหัว ส่งเสียงดังราวกับเร่งเร้า ขณะที่โซ่เวทกดร่างไพลงกับพื้น ทุกอย่าง ชีวิต ความเชื่อ ความทรงจำ หรือทั้งหมดนี้ ข้าเป็นเพียงเครื่องมือมาตลอด ไผ่หอบคิดในใจ ความเงียบหนาหนักปกคลุมเพียงเสี้ยววินาที ก่อนเสียงคำลน ดังก้องดุจฟ้าผ่า คำลนตะโกนหนักแน่น ไผ่ เลือกสักที ข้าจะยอมเป็นเชลยของอดีต หรือจะลุกขึ้นเป็นผู้ปกครองในป่านี้ หัวใจของไพเต้นแรงเป็นจังหวะฟ้าร้อง ความทรงจำทั้งดีและร้ายถาโถมเข้ามา เขากำมือแน่น ดวงตาลุกโชนด้วยประกายสายฟ้าไพตะโกนสุดแรง ข้า เลือกปกป้อง ทันใดนั้นโซ่เวทที่พันธนาการอยู่ก็แตกกระจาย สายฟ้าวาบออกจากร่างไพสว่างไสวไปทั่วป่าเสียงฟ้าผ่าก้องสะท้อนราวกับสวรรค์เองรับรู้การตัดสินใจของเขา ป่าทั้งผืนสั่นสะเทือน ลมหมุนแรงกวาดใบไม้ปลิวว่อน ราวกับธรรมชาติกำลังเตรียมเวทีให้การประลอง ไผ่ยืนขึ้นเต็มความสูง ร่างของเขาเปล่งประกายสายฟ้า เล็กๆตามเส้นเลือด ดวงตาคมกริบจ้องไปยังอาจารย์ผู้เคยเป็นที่เคารพ นี่ไม่ใช่พลังเพื่อครอบครองแต่คือพลังเพื่อปกป้องไผ่ตะโกน อาจารย์แสะยิ้มมือขวากำร่ายเวทกลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นคลื่นเวทถาโถมเข้าหาไผ่ เสียงระเบิดกึกก้องแผ่นดินแตกร้าวเศษหินปลิวกระเด็นกระจัดกระจาย ไผ่พุ่งตัวหลบ ฟาดดาบไม้ไผ่ในมือ เส้นสายฟ้าพุ่งตามคมดาบ ฉีกคลื่นเวทให้แตกเป็นเสี่ยง เจ้าจะต่อต้านข้าได้หรือไพ เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าใครคือคนที่สอนทุกสิ่งให้เจ้า ทันใดนั้นร่างมหึมาของคำลนพุ่งเข้าปะทะ เขาเปลี่ยนร่างเป็นเสือลายพาดกรเต็มตัว คำรามก้องจนพื้นดินสั่นสะเทือนกรงเล็บปะทะเวทดำจนเสียงสนั่น นินบินโฉบเหนือหัวสาดแสงจากดวงตาที่เรืองรอง ทำให้การไล่เวทของอาจารย์ผ้ามัวไปชั่วขณะ ขวัญวิ่งฝ่าแรงลมจับล็อกเก็ตที่คอแล้วชูขึ้นสูงแสงจากล็อกเก็ตสะท้อนเข้ากับศิลาแห่งสายฟ้าในมือไผ่ เกิดเป็นแสงเจิดจ้าที่ทำให้ป่าทั้งผืนสว่างไสว ไผ่ตะโกนสุดแรง นี่คือพลังของเราไม่ใช่ของท่าน เขาฟาดดาบไม้กับพื้น สายฟ้าสาดลงมาจากท้องฟ้า ฟาดใส่วงเวทของอาจารย์จนแตกกระจาย เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องสะท้อนทั่วทั้งป่า อาจารย์ผงะถอย ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและความตกใจ นี่คือการต่อสู้ที่ไม่ใช่เพียงระหว่างศิษย์กับอาจารย์ แต่คือการปะทะกันระหว่าง อดีตที่พันธนาการ กับอนาคตที่เลือกจะปกป้อง เสียงสายฟ้าเริ่มเบาลง ควันเวทค่อยๆจางหาย พื้นป่าที่แตกร้าวกลับคืนสู่ความเงียบสงบทีละน้อย เหมือนทุกสิ่งเพิ่งผ่านพายุใหญ่ ไพทรุดลงนั่ง หอบหายใจแรง มือยังคงกำศิลาแห่งสายฟ้าไว้แน่น ประกายแสงในศิลาเต้นระลิก คล้ายชีพจรที่ยังคงมีชีวิต ขวัญรีบเข้ามาประคองเขา ในหน้ายังเต็มไปด้วยความกังวล แต่ดวงตาสะท้อนความโล่งใจ เราทำได้ ศิลาอยู่กับเราแล้ว ขวัญ เสียงสั่นแต่มั่นคง ไพหันมามองเธอ รอยแค้นในใจถูกแทนที่ด้วยสายตาอ่อนโยน ข้าไม่ได้เชื่อในตำแหน่งเจ้าหญิง แต่เชื่อในสหายที่ยืนเคียงข้างข้าในยามนี้ ไพพูดช้าๆแต่หนักแน่น กองไฟเล็กๆถูกก่อขึ้นกลางความมืด เปลวไฟแตกเปี้ยส่งประกายอุ่นๆล้อมรอบทุกคน นินโฉบลงนั่งใกล้ๆ ทำท่าล้อเลียนเล็กน้อย ดีนะ ที่นายยอมรับนกอัจฉริยะเอาไว้ด้วย ไม่งั้นใครจะทำให้อาจารย์ตาผ้าได้ขนาดนั้น คำลนกลับสู่ร่างมนุษย์ยิ้มเล็กน้อย เสียงทุ้มลึกเปล่งออกมาอย่างสงบ ทุกเสียงสำคัญเท่ากัน ทั้งเสียงสายฟ้าและเสียงหัวใจ ทุกคนมองหน้ากัน ราวกับสายใยบางอย่างได้ถูกผุดขึ้นแล้ว แต่แล้วความเงียบของป่าก็ไม่ใช่ความสงบที่แท้จริง สายลมพัดวนอีกครั้ง เสียงฮัมเวทแผ่วเบาดังมาจากไกลโพ้น ศิลาในมือไพเริ่มส่องแสงขึ้นใหม่ เต้นเป็นชีพจรตุบๆ คล้ายหัวใจที่กำลังเรียกหาบางสิ่ง ศิลาแห่งสายฟ้าไม่ได้สงบเช่นนั้น มันยังเต้นอยู่เหมือนหัวใจของผู้ใดผู้หนึ่ง และการส่องประกายของมัน คือประภาคารที่กำลังดึงดูดเงาจากแดนไกลให้มุ่งหน้ามายังป่าแห่งนี้ เสียงคำรามเสือก้องมาจากห้วงลึกไกลโพ้น พร้อมเสียงปีกนกกระพือเพียงครั้งเดียว แฝงพลังที่ไม่รู้จัก นี่เพียงบทแรกของการพิทักษ์ภัย และในเงามืดข้างหน้า ศัตรูใหญ่กว่ากำลังรออยู่ โปรดติดตามตอนต่อไป